นี่นี่นี่เอ้ยเกือบมันเหยียบ นี่อีก4 ดอกครับ สวัสดีครับผม นี่หนี จากน้ำครับผม ขึ้นจากน้ำมาเขาโคกครับ มาหาเห็ดครับผม ผมเห็นแล้วล่ะครับผมก็ได้ตายนี่ เห็นแล้วครับ รอยคนแคะครับผมนี่ นู่นครับอันนึง นู่น3 ดอกนึงครับ ซื้อมือผม กันครับ นี่เลยตั้งเงา บ่ขึ้นครับติดหากใหม่ ผู้ พออีกแล้วครับผม ยังกับมาบ่ไกลกันเลยครับ นี่ครับ มันกำลังขึ้นครับ โอ้ คือแล้ว หมู่ที่2ครับหมู่น้อยๆครับผม ไปแคะกันเลยครับ เกือบช่วยครับผมแตนครับ แตกวุ่นๆเรื่องนึงนี่ ดีมันบอสัตว์ผมครับน้องหนึ่งนี่ ไปเอาแกะเห็ดก่อนครับ นี่อันนึงครับ นี่ครับกำลังงอกครับคูยุเลยอันนี้ อู้พุยุหมกหลายอันนี้ นี่ครับอันนึง นี่อันนึง นี่อันนึงครับ อู้ มันครับหมู่หนึ่ง ปลานี่ปลาบางๆครับ ฝั่งนี้ก็ถนนฝั่งนี้ก็ขั้นแดนครับ ปลาหน่อยๆนี่ อ่ะเดี๋ยวได้แขะต่อเลยครับ มันกำลังสิดันขึ้นครับมันดันขึ้นบ่ได้หัวแตกเลยนี่ นี่ดอกตูมครับ ไป นี่งามเลยครับเดี๋ยวไปเอา <laughs> ไปใส่ตะกร้าครับผม เบิ่งครับเบิ่ง เดี๋ยวใหญ่ป้าครับเบิ่งเบิ่งห้อยตีน โอ้โห เบิ่งห้อยรถครับ <laughs> หมุนดีๆเลย พวกเขามาที่หลังเขา นี่ครับยังพอได้อยู่ ไปครับใหญ่ป้า มันมาผ่านพ้นก็ออกมาหากันครับแต่ว่าอยู่คนละทางอยู่ฝั่งพูนแหละ ฝั่งตะวันออกอีกฝั่งหนึ่งครับของบ้าน เบิ่งปลาที่ผมเข้ามาครับ เห็นบ่ หัวนะ โคตรๆนะครับ บ่ค่อยมีคนเขาหรอกครับแบบนี้ แต่ว่าได้เจอของดีครับเจอของดีแล้ว นี่ดูนะ ดูนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นบ่ นะครับ พูนหมู่หนึ่งครับ ขาว เราเคลียร์ทางเคลียร์ทางครับเคลียร์ทาง อึ๊บ คิดฟ้าแล้วว่าหม่องนี้คนบ่เข้ามาครับ ป่านี่มันหกโพดเอ้ยมันหมดยากครับ โอ้โห เบาเบา เก็บไปใส่ตะกร้าครับ ไปลุยต่อครับ ลุยครับผม มันจะออกจากป่านี่เองเดนี่ โอ้ย ไปครับ บุก ครับ มาเห็นอีกสองดอกครับผมดอกใหญ่ๆเลย ผมอยู่ใน ทุ่งหญ้าสะวันนา <laughs> เบิ่งเพียงครับไม่ เขามาแบบโคกไงคุณนะ ฟืด นี่ครับสองดอกครับผม นี่ มีอีกบ่ อู้นี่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 อุ้ยเกือบมันเหยียบ ป๊อดเปิดผมยางมานี่ นี่ห้อยตีนผมยางมานี่เหยียบลงนี่ โอ้นี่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 อีกอันหนึ่งอ่ะ โอ้นี่ซี่ครับโอ้เห็ดดอกไง มีอีกบ่ นู่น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  นี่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  นี่อีกสี่ดอกครับ โอ้ย อีกสี่ดอกครับผม โอ้ เห็ดดอกไงเลยนี่ นี่ครับอยู่นี่อีกสี่ครับ เดี๋ยวผมหาอีกก่อนเดี๋ยวผมหาอีกก่อนหาเทียมอยู่ใต้หญ้าครับเบิ่งดีๆเดี๋ยวต้องหาดีๆครับ เดี๋ยวหาจะนิดก่อนครับผม ปล่อยอีกแล้วครับ ปงตะกร้าว่างไปผมว่าท่านแงะเลยหนูหาซะก่อนครับอยู่แถวนี้ นี่ครับอีกสี่ ผมเห็นดอกนี่ก้อนนี่ นี่ครับผมเห็นดอกนี่ เห็นว่าไงนี่ผมเห็นดอกนี่ครับ แต่ผมก็ไปเห็นกลุ่มนี้ โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่อีกครับนี่อีกนี่อีกนี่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  นี่อีกนี่อีก นี่อีกครับนี่อีก สวยสวยสวย อุ้ย กลุ่มค่าขมุนมากครับคนบ่เขามาหาครับมันหกปวด สวยเลยสวยเลย เดี๋ยวผมแบกหาอีกก่อนครับ เดี๋ยวแต่เห็นผมไทยเบิ่งครับโอ้ยมันอยู่ใกล้ๆกันด้วยนี่นี่นี่ตะกร้าผมนี่ นี่นี่กระตาอยู่นี่ นี่ตะกร้าผมอยู่นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ นี่ นี่ครับ ใต้ต้นไม้ครับผมทุกคน ใต้ต้นไม้นี่บ่ทำให้ผิดหวังอีหลี นี่ครับ เบิ่งฮอยตีนคนครับ นี่ เบิ่งฮอยตีนเขาย่างไป นี่ครับ ฮอยตีนเขาเหยียบไปนี่ แต่ว่าเห็ดนี่ว่าจะเกิดครับนี่ นี่ครับ หมู่หนึ่ง หุ่นดอกหมู่หนึ่ง นี่ เบิ่งฮอยตีนคน นี่ครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ผมคิดว่ามื้ออื่นมันจริง ผมคิดว่ามื้ออื่นมันจะงอกอีกครับแถวนี้ มันต้องงอกอีกแท้ ใต้ต้นโมกมันครับ ไป เดี๋ยวเราไปแคะกันครับ โอ้ เดี๋ยวมื้อแลงนี่เกิดอีกแท้ครับแถวนี้ ไปครับ เสียงคนตามหลังมาแล้ว ไป เฮาฟ้าวไปครับ ว่าอีกแล้วครับ ทุกคน ตะนานครับ นี่ เนี่ยเกือบสิรวยแล้วครับ เห็ดที่โรยครับ ไปต่อครับผม เดินออกมาจากป่าครับ ป่าข้างในนู่น ว่าจะมาพักเหนื่อยใต้ต้นมะม่วงเนี่ยครับ นี่ มองมาเลยเห็นซ้ำ นี่ โอ้ นี่หมูนึงครับนี่ นู่นอีกหมูนึง จาก4 ดอกแล้วครับตรงนั้น แล้วก็มีดอกนึงอยู่ตรงนั้น ก็ผมเข้าไปนั่นดิ ไม่มีใครเข้าไปดิ
เออมันต่างปีอีเตะไอ้แป้งนึงไม่ยังลุกโอ้ย
ตรงขามก็แปลง
เออของพยผล
ของผม ตรงขามของผมอีกผืนหนึ่ง
เออเออ
ทับกันไปนั่นแหละ
อืม
เมื่อเขาไปนู่นเลย
เออ
ไปได้อยู่หมู่หนึ่งเขาก็ออกสายไปเลยพอเขาเข้าไปทีหลังเขาได้ซ้ำอีกคนหนึ่งได้ยินแต่เสียงว่าแง้มๆได้อยู่
เออ เออนู่นขึ้นไปถึงแถวต้นมะม่วงแต่มันหลกหมดไปทางบน
มาเจอพี่เต่าครับนี่ก็ได้เฮ็ดอยู่
สามดอก
ได้เฮ็ดโรยดา
แบ่งออกไปให้หมู
ผมว่าเสียงพี่เต่าแล้วสบายกัน
เออ
ใช่ไหม
ก็ให้หมูมันนั่งงัด อืม
แสดงว่าเสียง ไม่ใช่คนอื่นนะครับ
อืม
พี่เต่าแหละเดินไปทีหลังผม
เออ
ไปงัด ผมแหละเดินไปนู่น
เออ
น่าจะเป็นพี่เต่าเลยเพราะว่าได้ยินเสียงคุยกันอยู่
เออ
ผมก็เลยหักหนีออกไปนู่นแล้วก็โค้ง
เออ
ไปไล่อีกแปลงผืนบน10 ไร่เอ้ยบนข้างปี ดินมันชุ่มดี ได้อยู่หันจัก 2-3 หมู่นี่แหละ
ฟังขึ้นไม่ไปฟังเรื่องคือขี้เกียจเดินไปเลย
เดินขามไปอีกนิดนึงก็เลยได้เลย ว่าได้กินครับวันนี้ ไปจะได้เข้าบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ พอได้กินครับ
ครับ
เจอกับ
ครับวันหยุดอายุ กิน
ฝากอะไรนะ ไม่ ฝากอะไร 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 ฝากอะไร
สวัสดีครับ
ฝากติดตาม
สวัสดีครับ